สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สายข่าววงในยืนยันลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับไมเคิลโอลิเซ่ ในฐานะตัวแทนระยะยาวของโมซาลาห์สโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังเฝ้าจับตาดูสถานการณ์ของไมเคิลโอลิเซ่ตัวรุกจากสโมสรคริสตัลพาเลสอย่างใกล้ชิดโดยตามแหล่งข่าวที่ออกมาให้ข่าวดังกล่าวนี้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการเจรจากับนักเตะรายนี้ไปบางส่วนแล้ว และอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยเพื่อแทนที่ของโมซาลาห์ที่ตอนนี้มีอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว และสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับลิเวอร์พูลนั้นก็เหลืออยู่อีกเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นซึ่งนั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องทำอะไรบางอย่างกับโมซาลาห์และอาจจะขายเขาออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะต้องเสียเขาไปแบบฟรีๆในปีหน้าโดยตามรายงานล่าสุดจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษได้ออกมาให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ติดตามสถานการณ์และเฝ้าดูฟอร์มการเล่นของไมเคิลโอลิเซ่มาได้ระยะหนึ่งแล้วโดยนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ยิ่งเล่นยิ่งมีความมั่นใจและกำลังฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆแถมยังเป็นคนทำสองประตูในเกมนัดล่าสุดช่วยให้คริสตัลพาเลซเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ สามถึงหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและในเกมนัดนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของศูนย์ยืนหน้ารายนี้ถึงขอบสนามอีกด้วยโดยสายข่าววงในที่ออกมาให้ข่าวหนอ นี้ระบุว่าเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นชื่นชอบในฝีเท้าของศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้เป็นอย่างมาก และติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาเป็นเวลานานแล้วแต่ไม่มีใครรู้และที่สำคัญไมเคิลโอลิเซ่นั้น ถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้หลายตำแหน่งในพื้นที่แดนกลางไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวทำเกมเพลย์เมคเกอร์หมายเลขสิบกองกลางริมเส้นทั้งสองฝั่งเพราะผู้เล่นรายนี้ถนัดทั้งสองเท้ารวมไปถึงกองหน้าตัวหลอกหรือฟอลไนน์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาทำผลงานได้ดีกับคริสตัลพาเลซ ในฤดูกาลนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วปูรอยมักจะให้ไมเคิลโอลิเซ่ลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาและการเลี้ยงบอลตัดเข้าในและเปิดด้วยเท้าซ้าย ข้างถนัดนั้นคืองานโปรดของเขาแต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ทางคริสตัลพาเลซนั้นไม่น่าจะมีความคิดที่จะต้องการปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่อย่างใดแต่ก็เชื่อได้ว่าถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้ว หลักก็ค่าตัวของไมเคิลโอลิเซ่นั้นน่าจะมีไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งนั่นจะทำให้ทีมเดอะอีเกิลคริสตัลพาเลซ จะทำกำไรจากดีลนี้ได้แบบมหาศาลหลังจากที่คริสตัลพาเลซนั้นคว้าตัวนักเตะรายนี้มาจากเรดดิ้งทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยค่าตัวสุดถูกเพียงแค่ แปด ล้านปอนด์เท่านั้นและการ นี่ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังมีการเจรจาพูดคุยกับตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยแล้ว และก็เชื่อได้ว่าค่าตัวของไมเคิลโอลิเซ่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกหลายล้านปอนด์เลยก็มีความเป็นไปได้สูง ดังนั้นต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะแสดงความสนใจที่จริงจังตามที่สายข่าววงในของฟุตบอลอินไซเดอร์ออกมาให้ข่าวในครั้งนี้หรือไม่ ลิเวอร์พูลส่งทีมงานแมวมองเข้าดูฟอร์มอันโตนิโอซินวาและเจ้าเนเวสคาดว่ามีโอกาสคว้าตัวเข้าสู่ทีมแบบแพ็คคู่สโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวล่าสุดว่ากำลังเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของอันโตนิโอซินวาและเจ้าเนเวสสองคู่หูดาวรุ่งจากสโมสรเบนฟิก้าอย่างใกล้ชิดหลังจากที่ในตอนนี้มีรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังรวบรวมข้อมูลของงอนักเตะรายนี้อย่างเร่งด่วนเพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจในการคว้าตัวนักเตะทั้งสองรายนี้มาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หรือไม่ก็ช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้โดยรายงานนี้มา จาก เก้าสิบ มินสื่อกีฬาชื่อดังได้ออกมาให้ข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะกลับมาเป็นลูกค้าของสโมสรเบนฟิก้าอีกครั้ง หลังจากที่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นหนี้กับทางด้านของเบนฟิก้าอยู่เล็กน้อยในดีลการย้ายทีมของดาร์วินนูเยสเมื่อสองฤดูกาลก่อน และในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังเฝ้าจับตาและมองหาโอกาสการย้ายทีมของทั้งอันโตนิโอซินวาและเจ้าเนเวสสองนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากเบนฟิก้าเข้าสู่ทีมแบบแพ็คคู่ โดยทาง เก้าสิบ มินมองว่าดาร์วินนูเยสนั้นจะไม่ใช่ดีลการย้ายทีมครั้งสุดท้ายระหว่างลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้าอย่างแน่นอนและเชื่อว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวนักเตะหนึ่งในสองคนนี้เข้าสู่ทีมในเร็วๆนี้โดยตามรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าดูฟอร์มการเล่นของทั้งอันโตนิโอซินวาและเจ้าเนเวสมาแล้วหลายครั้งกับเบนฟิก้าอย่างไรก็ตามทางด้านของโรเจอร์ชมิดผู้จัดการทีมเบนฟิก้าก็ได้ออกมาพยายามสยบข่าวลือในครั้งนี้โดยกล่าวว่าผมขอพูดแบบตรงไปตรงมาเลยว่าทั้งอันโตนิโอซินวาและเจ้าเนเวสทั้งสองคนจะไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอน นักเตะทั้งสองคนนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการลุ้นแชมป์โปรตุเกสซูเปอร์ลีก ในฤดูกาลนี้และตัวของผมนั้นก็ได้พูดคุยกับทั้งสองคนและเคลียร์ใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพวกเรามีเป้าหมายเดียวกันและถ้าหากจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ต่างไปจากนี้ก็ต้องรอให้ฤดูกาลนี้จบลงไปเสียก่อนและด้วยเหตุผลนี้เองอาจทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นต้องหยุดความสนใจในดีลการย้ายทีมของอันโตนิโอซินวากองอหลังทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ไปก่อนเป็นการชั่วคราวและมีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปที่การย้ายทีมของ กอนซาโล อินาซิโลกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรสปอร์ติงลิสบอนและถูกมองว่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่ใช้งานได้ดีกว่าอันโตนิโอซินวาอีกด้วยเพราะมีอายุและประสบการณ์ที่มากกว่าแต่ถึงอย่างนั้นค่าฉีกสัญญาจำนวน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นั้นก็กำลังเป็นที่สงสัยว่าลิเวอร์พูลจะจริงจังกับดีลการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโลมาแค่ไหนกันแน่แต่ถึงอย่างนั้นก็ถือได้ว่านี่อาจจะเป็นข่าวดีพอสมควรที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวสองนักเตะดาวรุ่งแห่งยุคอย่างอันโตนิโอซินวาและเจ้าเนเวสเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์และถ้าลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวผู้เล่นทั้งสองรายนี้เข้าสู่ทีมได้จริงๆแล้วหลักก็เชื่อได้ว่าจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมมากๆของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ รองประธาน เอฟ เอ เยอรมันยืนยันว่าเกือบได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปมาคุมทีมชาติเยอรมัน แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีเงินจ้างมีรายงานข่าวที่น่าสนใจจากเยอรมันเมื่อมีรายงานว่าทางสมาคมฟุตบอลเยอรมันได้ออกมายืนยันว่าทีมชาติเยอรมันนั้นเกือบที่จะได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ต่อจากฮานซีฟลิกหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวลือหนาหูว่าทางสมาคมฟุตบอลเยอรมันนั้นได้เล็งให้เจอร์เก้นคล็อปเป็นตัวเลือกแรกในการเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมัน นอคนใหม่แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นทางด้านของจูเลียนนาเกลมัน ที่เข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันคนใหม่และภายหลังก็มีข่าวว่าสาเหตุที่ทาง เอฟ เอ เยอรมันแต่งตั้งจูเลียนนาเกลมันเป็นผู้จัดการทีมชาตินั้นก็เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นตอบปฏิเสธไม่รับงานคุมทีมชาตินั่นเองโดยล่าสุดก็ได้มีบทสัมภาษณ์จากทางด้านของราฟ อูเวชัฟเฟิร์ด รองประธาน เอฟ เอ เยอรมันก็ได้ออกมาให้ความกระจ่างถึงเหตุผลว่าทำไม เอฟ เอ เยอรมันถึงไม่ได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ โดยทางราฟ อูเวชัฟเฟิร์ดยืนยันว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้ เอฟ เอ เยอรมันไม่สามารถจ้างงานเจอร์เก้นคล็อปนั้นมาจากข้อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือน ที่แพงจนเกินไปจนทำให้ทาง เอฟ เอ เยอรมันไม่สามารถจ้างงานผู้จัดการทีมวัย ห้าสิบสาม ปีรายนี้ได้อีกต่อไป ใช่เงินเดือนของเขาคืออุปสรรคใหญ่สำหรับการเป็นผู้จัดการทีมชาติผู้จัดการทีมชาติไม่ใช่งานที่ต้องทำงานในทุกๆวันแต่เจอร์เก้นคล็อปนั้นเรียกร้องค่าเหนื่อยที่ไม่น้อยกว่าที่เขารับอยู่กับลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ความผิดของเขาและไม่มีใครอยากลดเงินเดือน ดังนั้นในเมื่อความต้องการของทั้งสองฝ่ายไม่ตรงกันเรื่องราวทุกอย่างจึงไม่สามารถบรรจบเข้าหากันได้แน่นอนว่านั้นไม่สามารถจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้เจอร์เกนคล็อปได้เลยเขามีรายได้คงที่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านยูโรต่อปีซึ่งเป็นเงินเดือนของเขากับลิเวอร์พูลบวกกับรายได้จากการโฆษณาเช่น อาดิดาส และเพลทันที่มีการรับประกันว่าเจอร์เก้นคล็อปจะได้รับค่าเหนื่อยขั้นต่ำ ที่ ยี่สิบหก ล้านยูโรต่อปีซึ่งนำมารวมกันก็คือ ห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีซึ่งถือได้ว่าเป็นเงินค่าเหนื่อยที่สูงเกินกว่าที่ เอฟ เอ เยอรมันจะสามารถนำมาจ่ายให้ได้ราฟ อูเวชัฟเฟิร์ดรองประธาน เอฟ เอ เยอรมันให้สัมภาษณ์กับโฟกัสแน่นอนว่าเราเสียดายมากที่ทีมชาติเยอรมันไม่ สามารถจ้างงานเจอร์เก้นคล็อปได้แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วเพื่อให้ได้ตัวเขาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมันคนใหม่แน่นอนว่าจูเลียนนาเกลมานอที่เพิ่งรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นเขายินดีลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับ เอฟ เอ ได้และที่สำคัญเขาก็รู้ว่างานเป็นผู้จัดการทีมชาตินั้นไม่ใช่งานที่ต้องทำทุกวันและแต่ละทัวร์นาเมนต์นั้นก็มีระห่างหลายปี ดังนั้นการที่ เอฟ เอ เยอรมันไม่สามารถจ่ายค่าจ้างให้กับเจอร์เก้นคล็อปเทียบเท่ากับที่ตัวเขาได้รับกับลิเวอร์พูลนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่เรื่องนี้มันก็ได้จบลงไปแล้ว และผมหวังว่า เอฟ เอ เยอรมันและเจอร์เก้นคล็อปเราอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในอนาคตต่อจากนี้ต่อไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ